วันนี้ช่องไปดีมาดี Channel 1928 เราพาเดินทางมายังจังหวัดสมุทรปราการค่ะ โดยใช้เส้นทางเลียบคลองสรรพสามิตนะคะ ซึ่งเป็นเส้นทางใหม่ค่ะ ที่เราลองเดินทางดูนะคะ แล้วก็ขับตรงมายังจังหวัดสมุทรปราการได้เลยค่ะ โดยเราเริ่มสตาร์ทที่ศาลพันท้ายนรสิงห์จังหวัดสมุทรสาครนั่นเองค่ะ ระยะทางก็ประมาณ 28 กิโลเมตรค่ะ จุดหมายปลายทางนะคะที่เราเดินทางมาในวันนี้ค่ะ นั่นก็คือ มูลนิธินาคราชโยธาชัย หรือศาลเจ้าเสด็จพ่อนาคราชโยธาชัยนะคะ ที่คนจังหวัดสมุทรปราการค่ะ รู้กันดีนะคะ ตั้งอยู่บนเลขที่ 165 หมู่ 3 ซอยนาคราช ถนนสุขสวัสดิ์ตำบลปากคลองบางปรากฏอำเภอพระสมุทรเจดีย์จังหวัดสมุทรปราการค่ะ และวันนี้นะคะก็เป็นนิมิตหมายอันดีค่ะ เมื่อเราลงจากรถนะคะ ก็เกิดปรากฏการณ์พระอาทิตย์ทรงกลดนะคะ ซึ่งเป็นนิมิตหมายอันดีที่เราเดินทางมาในวันนี้ค่ะ มูลนิธินาคราชโยธาชัยตั้งอยู่บนเลขที่ 165 นะคะ เด่นในเรื่องของพลังงานด้านการเงินนะคะ มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ มีการคำนวณวิเคราะห์วางแผนนะคะ สุดยอดนักวางแผนด้านการเงินและด้านการลงทุนเลยทีเดียวค่ะ แล้วเราบอกเลยว่าเมื่อมาที่นี่นะคะ เมื่อมีความทุกข์ก็จะคลายทุกข์ลงไปค่ะ เนื่องจากว่าเป็นสถานที่ที่เรารู้สึกว่ามีความเงียบสงบนะคะ แล้วก็เมื่อมาถึงค่ะจะรู้สึกนะคะ คลายกังวล ปัญหาหรือทุกข์นะคะ ก็จะรู้สึกเบาบางลงค่ะ และที่สำคัญคือมีความสบายกายสบายใจนะคะ เมื่อเราขึ้นมาด้านบนค่ะ ก็จะมีลมเย็นเข้ามาตลอดเวลาเลยค่ะ ก็ขอแนะนำเพื่อนๆนะคะ ต้องลองมาสัมผัสด้วยตัวเองค่ะ และจุดเด็ดอีกหนึ่งจุดนะคะ นั่นก็คือลักษณะตัวอาคารค่ะ ที่มีลักษณะเป็นพระจันทร์เสี้ยวนะคะ ที่มีความแปลกและสิ่งที่น่าแปลกก็คือว่าเป็นอาคารที่ไม่มีแบบแปลนนะคะ หรือแบบพิมพ์เขียวในการก่อสร้างค่ะ การจัดสร้างทั้งหมดนะคะ เกิดจากคำบัญชานะคะของเสด็จพ่อนาคราชโยธาชัย ผ่านร่างทรงค่ะ ที่ท่านมาบอกกล่าวการจัดสร้างนะคะว่าตำแหน่งไหนควรสร้างอะไรและอัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดมาประจำที่ศาลเจ้าเสด็จพ่อนาคราชโยธาชัยแห่งนี้ค่ะ เดี๋ยวเราขึ้นไปชมบรรยากาศนะคะ ชั้น 2 ของศาลเจ้าเสด็จพ่อนาคราชโยธาชัยกันเลย เมื่อขึ้นมาด้านบนนะคะ บรรยากาศลมเย็นสบายมากๆเลยค่ะ และยังเห็นบรรยากาศนะคะ โดยรอบของจังหวัดสมุทรปราการนั่นเองค่ะ การจุดธูปไหว้ขอพรนะคะศาลเจ้าเสด็จพ่อนาคราชโยธาชัยค่ะก็มีด้วยกัน 16 ดอกนะคะ หลักๆจุดแรกค่ะเราก็ไหว้ขอพรนะคะที่ เสาฟ้าดินนะคะจำนวน 5 ดอกค่ะ และอีก 9 ดอกนะคะคือไหว้รวมเทพเจ้าที่อยู่ภายในศาลเจ้าเสด็จพ่อนาคราชโยธาชัยจำนวน 9 ดอกค่ะ และอีก 2 ดอกนะคะก็คือหน้าประตูขวาซ้ายนั่นเองค่ะ ตำหนักนาคราชโยธาชัยนะคะเริ่มก่อตั้งเมื่อวันที่ 6 ตุลาคม ปีพุทธศักราช 2522 หรือประมาณ 43 ปีมาแล้วค่ะและอีกหนึ่งความเชื่อนะคะเรื่องการเข้าประตูค่ะสำหรับเรานะคะให้เข้าประตูทางด้านขวานะคะและออกทางด้านซ้ายส่วนประตูตรงกลางค่ะมีความเชื่อว่าสำหรับเทพเจ้านั่นเองค่ะ เมื่อเข้ามาด้านในนะคะก็ต้องตกตะลึงนะคะถึงความสวยงามสีทองอร่ามนะคะแล้วก็ความโอ่อ่านะคะของศาลเจ้าเสด็จพ่อนาคราชโยธาชัยค่ะ เป็นตำนานความเชื่อเรื่องของพญานาคนะคะของเสด็จพ่อนาคราชโยธาชัยที่มีคำบัญชาได้รับการสร้างจากสวรรค์นั่นเองค่ะและสถานที่แห่งนี้นะคะยังรวมเหล่าเทพเจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะแห่งพระสมุทรเจดีย์นั่นเอง จุดแรกนะคะที่สะดุดสายตาเลยก็คือองค์พระพุทธเจ้าและองค์พระโพธิสัตว์กวนอิมและยังมีองค์พระศรีอริยเมตไตรนะคะที่ได้ถูกอัญเชิญประดิษฐานไว้บนฐานดอกบัวสวยงามดั่งสวงสวรรค์เลยทีเดียวค่ะ จุดต่อมานะคะก็จะเป็นเสด็จพ่อนาคราชโยธาชัยค่ะคือตั้งอยู่องค์กลางนะคะที่ท่านเป็นคนบัญชาจัดสร้าง ที่มูลนิธินาคราชโยธาชัยแห่งนี้นั่นเองค่ะส่วนด้านซ้ายและด้านขวานะคะนั่นก็คือเพื่อนร่วมสาบานนะคะหรือผู้ร่วมออกศึกด้วยกันนั่นเองค่ะ และองค์นี้นะคะก็คือองค์จำลองเสด็จพ่อนาคราชโยธาชัยค่ะ ที่อัญเชิญไว้นะคะ ไว้สำหรับให้ลูกศิษย์นะคะ หรือคนที่มากราบไหว้ขอพรค่ะ สามารถปิดทองขอพรท่านได้ตรงจุดนี้ค่ะ ช่องไปดีมาดี Channel 1928 นะคะ เราได้รับเกียรติจากคุณบุญเกิดหุ่นท่าไม้คณะกรรมการค่ะ และคุณพรชัยแสงแก้วโสพลนะคะ ผู้ดูแลมูลนิธิได้ให้เกียรติและสละเวลามาร่วมพูดคุยและให้ข้อมูลเล่าถึงเรื่องราวเล็กๆน้อยๆให้เราได้ทราบกันค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อบุญเกิดทุนท่าไม้เป็นกรรมการมูลนิธินาคราชครับ เป็นกรรมการจดทะเบียนของมูลนิธินาคราชแต่ถ้าเป็น เฮียกงหรือว่าเขาเรียกภาษาไทยว่านักการพาโรงคือลุงคนนี้ครับผู้ดูแลมูลนิธิครับชื่อลุงเล็กครับ ครับผมลุงเล็กเขาเป็นเจ้าหน้าที่อยู่ที่มูลนิธิอยู่ตลอดครับ ตั้งแต่7 โมงเช้าจนถึง4 โมงเย็นนะครับ4 โมงครึ่งครับผมคือศาลมูลนิธินาคราชเนี่ย คือที่คนที่เขามาสร้างน่ะคือเป็นคนจีนล้วนๆเลย ประมาณ20 คนที่เขามาสร้างเนี่ย แต่ว่า คนที่มาสร้างเนี่ยคือเหมือนกับเสด็จพ่อนาคราชเนี่ยเขาระบุชื่อนามสกุลแล้วก็ประเทศจังหวัดนั้นให้ไปเชิญตัวเขามานะครับคือคนจีนล้วนๆคนไทยไม่มี ช่างปั้นนะครับช่างปั้นมาจากเมืองจีนนะครับแต่มูลนิธิ หรือศาลเจ้านาคราชเนี่ย สร้างมาตั้งแต่พ.ศ. 2522 ประมาณ40 กว่าปีนะครับที่สร้างมาไอ้สร้างศาลเจ้าเนี่ย คือเราไม่มีแบบแปลนอะไรทั้งสิ้นเป็นแบบว่า เสด็จพ่อนาคราช มานิมิตให้กับช่างเนี่ยช่างปั้นเนี่ย เป็น ให้ช่างปั้นเป็นคนเนรมิตให้ช่างปั้นว่าต้องทำแบบนี้แบบนี้ นะครับแต่ว่าคนไทยก็มีมาผสมเหมือนกันสร้างปั้นมังกรเนี่ยคนไทยปั้น4 ไร่เศษๆนะครับเนื้อที่ประมาณ4 ไร่เศษครับ คือรูปปั้นทั้งหมดเนี่ย นะครับเขาเสด็จพ่อนาคราชเนี่ย เขาไปขออนุญาตจากเบื้องบนว่าจะขอมาปั้นเป็นรูปแบบนี้แบบนี้ เพื่อให้เป็น ให้พวกเราทั้งหมดมาสักการะบูชาก่อนนะครับข้างซ้ายจะมีเสด็จพ่อนาคราชแล้วก็ กำกงฮกกวงแล้วก็เดโชชัยนะครับแล้วก็ฝั่งขวามือจะมีพิชัยดาบหักรัชกาลที่8เฮ่งเจีย สิงห์ขนองศึกนะ แล้วก็เฮ่งเจียแล้วต่อไปก็คือกุมารดำทมิฬที่คือเขาขออนุญาตจากเบื้องบน ลงมา คือปั้นเป็นรูปให้กับคนบูชาเนี่ยนะครับเสด็จปู่นาคราชเนี่ยที่จริงแล้วก็คือพญานาคที่ดูแลในน้ำ ดูแลในน้ำทั้งหมด นะที่เดียวในโลกเลย
ตอนที่ปั้นเนี่ยเขามาในเนรมิตให้ช่างปั้นเห็น
ค่ะ
เป็นรูปร่างแบบนี้
ซ้ายขวาก็คือทหารเอกเขา
เขาพี่น้อง
พี่น้องกัน
ก็ขอไอ้เรื่อง
ความสำเร็จ
ความสำเร็จไป ทำกิจการ งานอะไรเงี้ยความสำเร็จแล้วก็ขอสุขภาพ ส่วนมากจะขอไปด้านนี้จะขอโชคลาภต้องไปองค์สิงห์องค์นอมศึกนี่ด้านนี้
อ๋อค่ะ
ต้องกิจการงานขออะไร ท่านจะไปทางนี้มากกว่า
ค่ะ
ผมอยู่ที่ละบน
เราบอก
แต่ส่วนมากที่เป็นหลักก็คือชอบประทัดเขาเรียกลูกปืน
เอาประทัด ค่ะ
ส่วนมากเขาจะบนทางนี้กัน
ค่ะ แล้วที่เนี่ยค่ะปีหนึ่งเนี่ยในแต่ละปีจะมีงานประจำปีอะไรบ้างคะ
มีงานไหว้ครู
มีงานยกครู ขึ้น5 ค่ำเดือน5
เทศกาลกินเจ
ครับ
ก็ปีหนึ่งก็จะมีอยู่ครั้งสอง
สองครั้งครับสองครั้งครับ
ครั้งใช่ไหมคะ
ช่วงสงกรานต์กับช่วงกินเจก็คือประมาณตุลาหรือ กันยา นี่ อันนี้คือองค์เสด็จพ่อนาคราชโยธาชัยเนี่ย ครับองค์ที่เป็นผู้กำเนิดหรือผู้ริเริ่มที่ให้สร้างมูลนิธิแล้วก็สร้างองค์เทพทั้งหมดนะครับ
ค่ะ
อันนี้ ท้าวมังกรทองเดโชชัยก็คือ พี่น้องกัน3 องค์เนี่ยครับ เขาก็เป็นทหารร่วมกันมานะครับแล้วองค์แรกคือ เสด็จพ่อสมุวกกควงก็คือพี่น้องกัน3 องค์
อืมใหญ่
นะครับพี่ใหญ่เลยนะ
องค์ท่านดูน่าเกรงขามมาก
ครับก็เป็นทหารก็งี้แหละครับ ของช่างจีนครับเป็นภาพนูนออกมานะ
ค่ะใช่ใช่
ภาพนูนทั้งหมดเลยคนจีนนะครับมาจากประเทศจีนทั้งหมด
อ๋อ
ครับผมทีแรกอ่ะ เชิญเข้ามาเป็นแบบนักท่องเที่ยว
ค่ะ
ทีนี้ทำมาก็เคยเชิญเขาอยู่พอใบพาสปอร์ตหมดอายุก็เราก็ไปต่อยเขาทำอยู่
อ๋อ
ก็อยู่หลายปีอยู่นะ
ค่ะ
จ้ะ อันนี้เป็นภาพวาดภาพนูนของคนจีนทั้งนั้นเลยที่เขา
ใช่สวยมากสมจริงเลยค่ะ
ครับผม นี่คือพระพุทธเจ้านะเนี่ย
ค่ะ
พระพุทธเจ้าทั้งนั้นเลยภาพแต่ละภาพเนี่ยเขาจะมีชื่อมีประวัติเขาหมดเลย
ค่ะ
อันนี้พวกขุมนรกทั้งหลายเนี่ย
ค่ะ
ทำดีก็ดีทำไม่ดีเนี่ยตรงนรกมาเลย ครับผมเนี่ยนะพระพุทธเจ้าประสูติตรัสรู้ปรินิพพาน ขณะนี้นี่คนจีนนะเป็นคนปั้นทั้งหมดนะภาพวาดนะครับแต่ไม่ใช่เป็นภาพแบบภาพนูนเลย นะแล้วองค์นี้ก็คือ พระยาพิชัยดาบหัก ที่ว่าของจริงอยู่อุตรดิตถ์นะครับ แต่นี่คือสิงห์ขนองศึกคือรัชกาลที่ 8แล้วก็นี่คือเฮ่งเจีย
อืม ค่ะ
แล้วก็หนึ่งคือกุมารดำทมิฬ
องค์เฮ่งเจียท่านสร้างมาจากที่ไหนคะ
เขาสร้างมาพร้อมกันเลย แต่
ทั้ง
ทั้งหมดนะครับสร้างพร้อมกันเลย
ในไทยไหมคะหรือว่าจาก
ในไทยครับในไทยเลย แต่เฮ่งเจียตัวเนี้ยคือเป็นเขาเรียกอะเฮ่งเจียของเมืองจีน
ค่ะ
แต่เนี้ยคนปั้นน่ะคือเขาเป็นคนจีนไง เขาเลยทำแบบของเขา
อืม เป็นวัสดุอะไรอะคะ
อันนี้เป็นเนื้อทองสำริดอันนู้นน่าจะเป็นเนื้อแบบทองเหมือนกันเคาะได้ มันเป็นเหล็กอ่ะ
อ๋อ
นะครับอันนี้มันเนื้อทองสำริดยังไอเสามังกรเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
อันนี้คนไทยเป็นคนสร้าง
ค่ะ
อันนี้เสามังกรอันนี้ กับเสามังกรที่สุพรรณน่ะที่ท่านบรรหารเอาไปสร้างอ่ะ
ค่ะ
คือบรรหารมาถ่ายรูปจากที่นี่ไปสร้างที่สุพรรณ
อ๋อ
ตอนนั้นท่านบรรหารเขามาตอนเป็นนายกเขามาเที่ยวชมแล้วให้ช่างถ่ายรูปไป
อืม
แล้วก็เอามังกรตัวเนี้ยพวกเนี้ยไปสร้างที่สุพรรณ
อืม
นั่นนะครับ
ทาง Paideemadeechannel นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณคุณบุญเกิดหุ่นท่าไม้นะมากๆนะคะ ที่พาเดินชมบรรยากาศภายในมูลนิธิ NakaratYothachai ค่ะ หากท่านใดนะคะต้องการมาขอพรหรือกราบไหว้นะคะ สามารถมาได้เลย เพราะว่าองค์เสด็จพ่อนาคราชโยธาชัยนะคะ ท่านจะประทานความสำเร็จให้กับทุกๆท่านนะคะ เมื่อสำลิดผลค่ะ และเป็นดังที่สมปรารถนานะคะ ก็นิยมถวายประทัดค่ะ และลูกปืน หรือเป็นผลไม้ 5 อย่างก็ได้ค่ะ สำหรับจุดนี้นะคะ สิงห์คะนองศึกค่ะ นิยมขอในเรื่องของการค้าขายนะคะ แล้วก็ช่วยขจัดปัดเป่า และที่สำคัญเลยขอเรื่องโชคลาภกับกุมารดำทมิฬค่ะ อีกหนึ่งจุดไฮไลท์สำคัญนะคะ เมื่อเพื่อนๆมามูลนิธินาคราชโยธาชัยค่ะ นั่นก็คือประติมากรรมนะคะ ภาพนูนสูง 24 ยอดกตัญญูค่ะ เป็นตำนานของจีนอันน่าประทับใจค่ะ อยู่ด้านหน้าประตูทางเข้านะคะ ที่มีความงดงามบอกถึงเรื่องราวตำนานต่างๆได้ดีเลยทีเดียวค่ะ ภาพนูนสูง 24 ยอดกตัญญูนะคะ ก็จะมีแรงกตัญญูสยบเสือนะคะ ชิมอุจจาระบิดา และยังมีอีกหลายเรื่องราวเลยทีเดียวค่ะ สำหรับท่านที่ชื่นชอบนะคะ ลองมาชมความงดงามด้วยตัวเองค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชม กดไลค์เป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆนะคะ ฝากกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องไปดีมาดี Channel 1928 และขอให้เพื่อนๆนะคะ เดินทางไปไหนก็ไปดีมาดีเช่นกัน บ๊ายบาย